สวัสดีครับพี่น้องสุขุมทุกคนนะครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับในช่องหนุ่มอ้นอีสานยุคใหม่ครับพี่น้อง
สวัสดีครับพี่น้อง
มื้อนี้จัดตามคำขอนะครับพี่น้องอาที่ขอมาว่าอยากให้เล่นบึ้งอีกเนี่ยมาหาเบิกป้าไงอีกเนี่ย
วังมือก่อนๆก็ไปหาเหรียญบอลมันบ่หกมันก็
เออ
บ่พอสิฮอดแล้วแรงพี่น้อง อันบ่หาหม่องหนาๆจังซี่มันก็บ่มีอันคิดต่อ
กับพี่น้องครับอ่นเคยลงคลิปบ่หมานมาสองมือเนาะครับเนาะพี่น้องเนาะไปหมองใดก็บ่ได้ไปหมองใดก็บ่ได้ครับ
มันบ่ มันบ่ได้
เอ่อมื้อนี้เป็นห่วยเดียวกันนะครับเด้อพี่น้องเด้อห่วยย่ามตะปุ่นห่วยเดียวกันกับอันที่ได้ป้าใหญ่ๆมื้อนั้นแล้วก็ได้ป้าหลายๆมื้อนั้น ครับห่วยเดียวกันเลย ลักษณะก็คล้ายๆกันเมื่อแต่ครับพี่น้อง
มาหาเฮ็ดบอลพี่น้องคนบ่อยากได้นี่ละ
<laughs> โอ้ ถ้าเป็น นะครับเซียนป่าเบิ่งครับเป็นไงครับมันเป็นตะหยาดหมนเป็นตะหยาดแล้วเป็นตะบึงนาๆเนาะ บางลุงเพิ่นเริ่มลงแล้วครับเด้อ หกเป็นโคตรหกเลยนี่ มึงจะเอาจังไงนี่
เพิ่นเสี่ยวซ่าน
<laughs> อีเป็นตะหยาดแท้ <laughs> กับพี่น้องครับวันนี้ ไอพี่น้องรอเบิ่งผลนะครับเด้อพี่น้องเด้ออันสรุปออกมาแล้วสิมีป้ายไงไหมพี่น้องเบิ่งบ่นะครับ <laughs> มันตื่นมาอยู่หั่นน่ะ โอ้คนยืนได้อยู่ครับพี่น้องครับ คนยืนในพื้นได้อยู่แสดงว่าบอลลึกปานใดประมาณเพียงคอ กันลงไปข้างกลาง ลงถึงหูมันประมาณเพียงคอ ครับเดี๋ยวเราลุ้นเบิ่งครับเดี๋ยวซอยกันก่อน เรามาเบิ่งขั้นตอนกลางด้านอันสุดโหดครับ
บังสุดยอด
<laughs> ใส่กลางด้านลัดลัดเข้าไปใส่ปลานะครับหงหกพูนท่านนะมันไปถึงพูนแล้วเห็นว่าพูนใกล้ๆอ่าแล้วก็ขึ้นมันจะมีโน่นอยู่หม้องหันครับโน่นโน่นอยู่วิดวิดหญ้าคาตัวนี้ไป
ดักคือบ่ขึ้นไปขู่ บ่มันจะสิ
ตื่นแล้ว <laughs>
เขาก็ดึงขึ้นมาใส่ตีนอก
ไล่มาจะถึงเพียงเด้อ เขาเริ่มไล่มาตั้งแต่พูนครับไล่มาบี แล้วก็ไล่เขามาหาหาหญ้านี่ฮะ
เดี๋ยวไป
เออพอมันกล้าได้แล้ว เออท่านนี่ถึงจะถึงด่างปิดแล้วครับเป็นว่า ฮ่า แล้วสิสุถาเพิ่น สร้างเพิ่นสิก้างแหมาปิดเท่าตักสุไล่กลับไปไว้ มันสิลบขึ้น มันมีผู้สุคนนึง
กระโดดมันถึงหลายอยู่ หนึ่ง
ต้องครับมื้อนี้จะมีปลาใหญ่บ่เด้อพี่น้องเด้อ
นี่นี่
<laughs> ไอ้เบิ่งครับ ว่าเหรียญบึ้งมันน่าสิพลาดนะ ถ้าเหรียญบึ้ง
จับตัวนี้เนี่ยป่ะ
เอาไม่สิเบิดแล้วบ่ดัง
แม่นบ่เอาขึ้น ใจเอาขึ้นสูงโลดจ้าง เอาไปจับ
ตัว
มึง
เรียบร้อยครับพี่น้อง ด่างปิดแล้วเด้อ ด้านหลังครับเรียบร้อยแล้วตอนนี้เป็นสี่เหลี่ยมแล้วเป็นห้องละ โอเคครับ พี่น้องครับเป็นยังไงครับแป้นบ่ครับ <laughs> ลากกันหนีออกไปพูนครับพี่น้อง บัดนี้จะไปเขียวอยู่พูนที่บัดนี้
ตอนนี้เหลืออยู่ประมาณห้าสิบเปอร์เซ็นต์
แต่ว่าวิธีมันออกครับเด้อ นี่ต้องปีนมันวะ
บ่เฮ้ยปีนติ
เบิ่งครับวิธีเอาออกแต่ละก่อนแต่ละก่อนพอออกได้มาเบิ่งครับนี่ แล้วก็จะเข้าไปไป เหยียบปีนทองมันขึ้น
ปีน
แต่เบิ่งว่าก่อนยังไงจังสี่สิปีนยังไงพี่น้องเบิ่งครับ <laughs> บ่เป็นจะปีนได้ว่าเม็ด แต่ก็ปีนคือเก่าเบิ่งครับ เออ มันสิได้ป้าแต่ละโตครับพี่น้องนะมึง <laughs> บ่แม่นเล่นๆเด้นี่
ตัวยันเขาไปมันมันหนู
เขาก็ยันเขาไปกินนี่ ไอ้ใหญ่ เขาก็เหยียบเพิ่น หาบ้านดาวดิ เอองานไหนนี่คือเฮ็ดงานเนาะ งานบ้านถึงป้าเนาะพุ่นเนาะ
<laughs> น่ะเนาะครับปีนทองแล้ว แต่เวลาปีนทองมันจะเป็นอีกแบบหนึ่งครับเป็นทองเอาแต่หักลอยๆเป็นแบนขึ้นมาสิ แล้วก็ลากออกปีนให้ปลามันออกครับเด้อ เถือปลามันมันหลีมาในนี่
นี่
นี่คือจุดประสงค์ของการปีน เบิ่งเถอะ <laughs> หน้าตาเปลี่ยนแปลงเลยบัดนี้แนมทะลุพุ่นเลย
อู้นะอู้
เอียงนั่นอู้พุ่น
อู้ ขาดไป
ท่านไต่บ่
เต้นสองถอดเป็นบ่
ควมควมควม
มันขาด
ฮะ
ควม
บ่ไปเต้นขวมไปเต้นสองเทีย
อู้
ควมตัวบังหัน
ขวมขวมขวมเต้นสองเทีย
อย่างสมักโดเลยตีเนาะ
แล้วเขาใหญ่ตัวนี้ใหญ่เฮีย
นั่นที สัมปะคอโดนะครับพี่น้องเห็นว่าน้ำน้ำสะเทือนมาแล้วครับพี่น้องนี่ เฮ้ยน้ำน้ำบ้างเนอะ
เออเขามาตึกกับไทย
เอาสั่งมา
เปอร์เซ็นต์ใดน้อยเองครับพวกปลาโดปลาอย่างนี้ครับเห็นเนาะน้ำสะเทือนมาถึงปีแล้วครับนี่มาถึงปีแล้ว
ขนาดเราดังกัน
ใหญ่แห้ง
ขนาดเราดังกันว่าให้ ให้โดดไปถือบ่ถือเลย
<laughs> ของสีบ่ได้มันดอกครับพี่น้องปลา อันคอใหญ่ปลาโดปลากระสูบนี่บ่ค่อยได้
สูงเลยพี่
เออมันเกินสูงมันไปแห้ง
มันโดดขวม
อันนี้นาทีอดกันลากออกตีมันนี่
ขนาดเทศไทย
เพิ่นปีนให้
ขนาดเทศตะไคร้ไว้ว่าให้โดดขวมเด้
<laughs>
โดดขวมไปได้
อยู่ตัวนั้น
มันสอด
โน่โน่ใหญ่ใหญ่ใหญ่อยู่เด้อ
สองโลนบ่
นั่นที
รวมสองโลแล้วต้น
งามๆเลย
ต้นเหลียงหุยเลย
โดดตั้งต่ำมาหนึ่งบ่ค่อยใหญ่
ก็พอไงสีเหลืองหุยเลย
โดดตั้งต่ำมาหนึ่งเออ
เหยียบดังเลยต้นใบเหยียบดัง
ตอนนี้ปลาคอโดดออกสามตัวนะครับพี่น้องเด้อ เป็นตัวที่สามเหรอ
ยังว่าอย่าให้มันเต้น
เฮาบ่เคยบ่เคยได้มันเนาะ
อย่าอย่าให้มันแล่นได้ถนัดยังวะ เอาไปเปื้อไว้ทั้งนั้นน่ะ ให้มันเต้นขวม
<laughs>
เมื่อนั้นได้ป้า
เขาก็ยังให้ออกไปแล้วสาม แต่เบิ่งครับว่าจะมีป้ายอย่างต้นเฮ็ดแล้ว
อย่าให้มันได้เต้นได้
บางทีมันสิจับหลากสิหลากไว้
ตกใจหันมันเก่ง
มาเบิ่งมาเบิ่งเด้อว่าอดหลากไปปานใดหรอ โอ้เต็มเลย แนวสิอาจสิบ่ฮู้ดอกว่าหลายปานใด
อันนี้ที่จะไปกินยากกับตัวนี้
นี่คือจังหวะ ยับดังครับยับตะไคร้
เอาเอาบ่เที่ยงแล้วว่าที่
<laughs> ตอนนี้ เหลือบ่อีหยังนำใดคือไปเบิ่งด้านบนคือสิเหลือแคบๆเอง นี่เนาะเพิ่นยับยับนี่เนาะ อันนี้คือขั้นตอนเพิ่นกำลังยับยับเข้ามาเรื่อยๆอะ แคบมันแคบที่สุด เราจะได้ลุ้นกันเลยครับ นี่นะเปิดหมุนหมุนลงยัดครับดันดันตีนเข้าไป จะคอยตูดตูดเข้าไปห่อห่อไว้ เอาสำเนียงมา
หอย เออเอา
ไปเจ้าสำเนียงครับมันปักหลักเหรอ
สาลูกอีกระเดียวดีไม่เห็นแกใช่เลย เกี่ยวเกี่ยว
ตึงตึงบ่
ปลาส่วนบ่
บ่
ปลาส่วนดาวคือคนหมดบ่
ตึงก็ตึงตึง นี่มองนี้ตึงแห้ง
ปลาใหม่บ่
โอ้โหดึงได้ทั้งหมดมา ต้องลงเห็ดก็ ไม่ได้จอดมาทางคุณมันมันมันตึงแห้ง เดี๋ยวสิเลื่อนให้ ว่ามันเลื่อนหลายอยู่ เลื่อนหลายอยู่ แล้วมันตึงนี่ เลื่อนหลายพวก
ถึงอยู่
ดึงอีกแล้วตึงตีนดิ อันนี้มองจอดครับร่างสองผืนมาจอดกันมองนี้ เรียบร้อยครับพี่น้องครับ ตอนนี้ใช้เวลา จากคุณมาพี่ชั่วโมงกว่าๆครับ เรียบร้อย
หัวหรอก
ท่านนี้ไปกับกำลังจอนแหท่านนี้มันใส่แหจอดด้างอันนี้ใส่แห
โอ้ยเดี๋ยวโปรดิขาดไม่ได้ที่ตั้งเลย ขอด้วย เนี่ยได้เลยครับ จะไปตั้มหัวพูดเดียว
แต่ตัวใหญ่บ่เห็นท่านเห็นศูนย์คน เรียบร้อยครับทั้งพุ่นที่อยู่หุ่น
บ่นี่ ตั้งอยู่พี่ต้นนึง เอานี่เนาะ เอาลูกโบราณเฮียนี่
ปิดนี่ยัง
เฮ้ย
ตอนแหไปท่านปิดครับมันจะออกดิ
ลงเลยบ่
วันนี้โอ้ใส่แหใหญ่เลยตัวนี้
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวลงมากี่
ลงเสือครับ
ลงบ่นี่
ลงเลย
อ่ะครับแหปิดแล้วครับบัดนี้ ปิดลงแล้ว
อู้ดัน
ยัง
ออกบ่
ตัวใหญ่วะ
หมอตัวใหญ่อยู่
ตัวใหญ่อยู่อุ้ยครับ
มันมันชนขาแข้งข่อย
ว้า
ตกใจเอาแหลงพอดีนะ
อืมครับมีสิทธิ์ครับส้นแล้วครับ
จะเป็นไรผมก็เป็นไรเว้ย
เตะพี่อยู่เลยล่ะ
<laughs> ส้นหนาแหครับพี่น้องครับโตใหญ่พอหน่อย
โอ้ยผมไปอะไรทางในเนาะ
แต่หัวว่ามันเขาในหือในแห
โอ้ลูกพ่อท่านไปไหนทางในติดตามปู
เอาเอาดังดังจะกลัวจะกันแล้ว
อย่าจะกูได้ปิดไว้สั้นสั้นสอง สั้นสองเลย
บ่อันนี้ พอพอพ้นแม่เอาดังไปของเสกันไว้เสียตุ่มดังอยู่
เออสั้นสองอยู่
มันมีอยู่เก่ากื้อเลยอยู่
<laughs> เอาเวลามีป้าใหญ่อยู่ครับพี่น้องครับอย่างหน่อยนั่นก็ส้นคนไปแล้วแหละ แต่บุ้งว่าสิใหญ่ปานใดครับพี่น้องถ้ารอเบิ่งครับ โอ้
นี่มันอ้วน
แต่เบิ่งครับว่าสิมีส้นดีบ่
ไปไปที่แหเจ้าพ่อไง
ผู้ใดที่ลงไปเฮ็ดนะครับมันสิส้นครับเพราะว่ามันยางตีนถึงพื้น ตีไปถึงพื้นมันก็
เอาเห็ดเห็ดเห็ดหนาแฮเห็ดดีดีเดี๋ยวเขาไปเอาขี้เงี้ยออกอย่าไปอีกได้ป่ะจิต จะออกมาตั้งทีได้
บ่ถึงบ่
เออเขาไป
ตึงโอ้บ่
ดังดังคุณ
แสดงว่าแหตึงครับ บ่ดันบ่ดันหญ้าเขา ต้องดันเข้าไป
เอาแหนำเด้อ
แสดงว่าแหตึงบ่ถึงพื้น
เอาแหแล้วบ่ดัง
อู้ผดบับผดบับอยู่ คน
อู้ตัวใหญ่เลย
ตัวใหญ่เลยบ่ บ่
ตัวใหญ่เจ้าทุ่นทั้งนอกทุ่นทั้งใน
พูดง่ายแห่ละ
คือทางไหนแหเออ
เราตีแห่ตัวลงพอดีมันมันส้นหัวเข่าไปคือเว้ย
บ่
อยู่ในแหมันบ่มีปัญหา
กลับเพิ่นว่าตัวใหญ่เพิ่นยืนยันหัวโตไกล
อยู่ในแหมันพอเว้ากันได้
เออตัวใหญ่ครับ โอเคโอเคเพิ่นว่าในแหอุ่นใจละ เดี๋ยวรอเบิ่งนะครับเด้อเราตามเพิ่นตอนครับ เพิ่นน่าจะลงไปก่อนแล้วล่ะ
ไผมันเสือกันหรอบ่
โอ้ว่าเพิ่นลงไปก่อนละมันแม่นบ่
บ่มันเสือกันนะ
บ่ฮู้ว่าเด้อ
ทั้งผิดที่ทั้งผิดทั้งผิด
พวกเขากอดเขาก็สิหูตัว
เสือกันบ่จีน
<laughs> ตอนนี้เพิ่นกำลังลงไปหอครับ
นั่นมันถึงไหน
เขากอดเดี๋ยว
บ่ทันได้ ยาวไกล
หมุน
เขาตัว
หมุนเขา
หมุนละหมุนละ
กอดเขาเครื่องเดียวบ่
หมุนบิดมันไปพี่
หมุนตรงไหน
หมุนไปพี่ละ หมุนซ้าย
คือจังหมุนมัน
หมุนมันเกี่ยว
<laughs>
หมุนบ่ได้มันหอบบ่ได้
ถ้าเราบางตอนเพิ่นหอบครับ แต่เพิ่นว่าตอน ตอนจอนแหตอนปิดแหเพิ่นว่า มันซุนคน แต่ตอนนี้คือบ่เห็นซุน
กูบ่ตุ่มดักเลยกู
<laughs>
บ้านดักบ่มี
เพิ่นว่าปลาบ่มีเลยอะเพิ่นว่า
มีอยู่ของมัน
บ่ซนคน แต่ปลาหมายถึงว่าปลาใหญ่เด้อปลาน้อยพอมีอยู่ แต่อยากลุ้นปลาใหญ่นี่ ตัวที่มันซนนะ
โอ้ยมันสุดไปใส่
ว่าจะเป็นปลาหยัง โอ้แสดงว่าห่อห่อแล้วนี่ แม่นบ่
กอดได้บ่บ่
ห่อแล้ววะ
กอดยัง
โมโห
เนี่ย
<laughs> กอดเบิดบ่
เมิด
เบิดแล้วโอ้
คุณยังสู้ปากข้างนอกแหงอยู่ก็มีบ่
เออมันอยู่ในด่างดอกตุ่มด่างอยู่บ่
อะไรไม่ถูกว่าต้องไปยัง
แหนั่น
เรียบร้อยครับตอนนี้เพิ่นกอดแล้วครับไป เดี๋ยวเบิ่ง
กอดเพิ่นก็กอดลี่ๆกอดบ่อยเบื้องน้ำ
เอาเอาอยู่อันนี้ออกกันเนี่ย
โอ้ยเปิดเปิดทางเปิดทางเปิดทาง
กอดดี
ให้ดังเสีย
น้ำตื่นแล้วตัวนี่
มันตื่นเลยนะมันเจ้าขุนอยากให้มันตื่นเลย
อ่ามันตื่น
เจ้าขุมดักเขาเลยบ่
อ่ะ
จะจะขอเฮ็ดจะได้
เปิดแล้ว เปิดบ่ แต่มันครับ
เออก่อนพอดีจิตเดี๋ยวนี้เราดักขาด
ดักขาได้
แต่ตัวส้นตัวส้นมีบ่
เดี๋ยวเดี๋ยว เอา
แม่นส้น ส้นอันนี้อีหลีบ่นี่
โอ้ยแต่ปั้มหัวต้นเจ้าคนคุยกับ
<laughs> กระป๋องน้ำมัน
บ้องงาน
นี่
กับโง่จะไปตั้มของงานกับว่าจะป้าเว้ย
<laughs> กระป๋องน้ำเต็มเต็ม เอ้
นี่ละมองเลือกมันอยู่ใส่
บอนเบิง ครับพอมาแล้วครับ เฮาสิมาลุ้นปลากันนะมื้อนี้เฮาสิได้หลายปานใดครับลุ้นมาอยู่มาเบิดมื้อแล้ว
บ่
ปลาใหญ่ออกแล้วครับ
แต่ไม่ร่างคอย
เอา
นี่เหลือเท่านี้
เอาเอาขึ้นเลยบ่ได้
บ่เห็นปลาใหญ่เลย เอาขึ้นมาด้านบน ปอแต่ปลาตองกับปลาไทย
โอ้ยป้าลังเต้นเฮ้ยเก็บอะไร
ว่าดิพี่น้อง
โอ้ โอ้ปลาไทยตัวใหญ่แต่
ไปมันมันพอลากขึ้นได้แล้วบ่
แต่บ่เห็นปลาใหญ่ตีนั่นเลย
เดี๋ยวเช้าถึงเหี่ยวครับมาบริถ่ายรูปของมามเนี่ย
อยู่ในในมือต้นเฮ้ยวิลัดวิลัดออก
<laughs> อุ้ยตัวใหญ่ๆปลาไทยตัวใหญ่เนี่ย
หอยอยู่ในมือต้นต้นนี้ เอาไอ้กินยาไปติละเนี่ย
ปลาไทยมีตัวงามครับพี่น้องกับปลาตองเด้อ
ถ่ายเอา
มันงามแต่มันบ่มีปลาใหญ่ตัวที่เด็ดเท่าหน้าบางทีเบิ่งปลาตองก็มีตัว
โอ๊ย ต้องบัง
ใหญ่กว่าฝ่ามืออีก
ต้องบังผู้เสียสีชมพูเนี่ยเด้อถ่ายเอาเนี่ยออกออกมันให้ออกมันให้ออกแล้วมัน
บ่ให้ออก
<laughs> มีแต่ตัวใหญ่ โอ้ไปจะไปนำมันนะ ออกไปนำแท้
หลายบ่
น่าปลาอยู่นั่นบ่คน
ป้าบนบนหมองตึงดี
ทีนี้นี่
เดี๋ยวก็หากิโลลงไป
หายไปไง มันบ่บ่มันมีเลย
มีปลาจนกับปลาคอ
อืมอะไรเนี่ยเนาะ
ปลาดุกเลยอ่ะขึ้นโคกเลย
เบิ่งปลาไทยครับพี่น้องครับโอ้
ขึ้นโคกเลยขึ้นโคกเลย
โหปลาคอ
ขึ้นโคกเลย
นี่เด้อ
เอาเอางนเนี่ยขาของเขามันถึงแน่มันหนักเลย
ติดอีหยัง เอา
ก็เลย
โอ้ปลาไทย ตัวใหญ่โพด
เนี่ยประเทศอยู่ที่
เออ
เน็ตเขา
คือเราบ่เห็นปลาใหญ่อีหยังเลย
ขึ้นมาเคลียร์กันอยู่ทั้ง
ไป ครับเดี๋ยวเพิ่นเอาขึ้นไปด้านบนให้เบิ่งครับว่ามื้อนี้เฮาได้ปลาหลายปานใด ร้อย บ่มีปลาใหญ่ที่เฮาเล็งไว้เลยครับ เบิ่งเห็นบ่เฮาเฮ็ดผู้พังมาจ้ะว่าแต่พุ่น อ่ะ
สมใหญ่สมหูเลยเว้ย
หายปลาปลาปลาคอตอนจะอย่างจะใต้ใต้เลี้ยวสิ
เนาะว่าสมเมย นี่ปลาคอ
นี่ ปลาคอจะใต้
ไอ้ปะพอใส่ ไอ้ปะจนข่อย
มันจะมีไปหูไปจดบ่ล่ะ
บ่เห็นจ้อย
โอ้ยปะจนอีปนเลย
โอ้โหบ่ตัวนั้นหลายส่วน
นี่ดิ
เออ
มันส้นคนเร็วอันป้าแนวนี่
เอาเจอตัวไปดูอีกแล้วจี เอาเบิ้งครับเบิ้งเบิ้งเบิ้งครับเบิ้ง
มึงดีครับ
นี่ละ
โอ้ โอ้
เนื้อบ่ได้ก็ได้ซ้ำนี่ละ
มือบ่ได้ก็ได้ซ้ำนี้ครับพี่น้อง
มาแล้วกันอยู่ดอก
ถามามั่งปอดมั่งบึ้งก็มีประมาณนี้แหละ
เป็นไรอยู่ซึ่งสะพานที่เขาแล้ว
มืออันนี้มือบ่ได้แนวนี้
เออลองเธอหนึ่งเนาะ
อืมไรใส่เฮียนี่แหละ
ไรใส่เหียเลย
ปลาดุกตัวนั้นนี่ปลาดุก
สองลูกปุ่น
กูสองดุกตัวนี้
ไอ้
เอาเอาเบิ่งให้ครับ
นี่ปลาดุกสองดุกนี่แนวนี้ดิ นี่พี่น้อง
เอาไปจดลงไว้จังหากเอาใส่กระสังเลยอาจีปนคิดนี้
กันเลย เก็บเสร็จเลย
ขนาดว่านี่ก็ยัง
ไล่ไล่เบิ่งทีนึงเนาะ
มาดูกันอยู่เนาะ
อืม
ที่เขาเรียกแก้ ขึ้นรถได้ ลุงแพร่ไปเลย
อืม
ปุ่นร่างคนนึงขางพูน
นี่ปลาดุก
พูดเรื่องหรอบ่
พูนพูนเดี๋ยวพูนไปพูนเบ้าไหนไหน
ปลาต้องกับปลาไทยต้องใหญ่ไงครับพี่น้องครับ ถ้าเบิ่งเวลาเก็บใส่กระชังแล้วมันสิได้หลายปานใดนะครับเด้อ
เขาได้ดึงขาวไหนขาวเขาดึง
เวลาเก็บใส่กระชังสิได้หลายปานใด
ขาวมันมันม้วนขึ้นไปเลยนะ
อืมน่า
เออสัตว์ปลาตองมันบาดนี่แล้วมันบ่อยากจับมันแฮง
เจ็ดแปดโลบ่
แน่นอนเลยปะตอง บ่
เก็บงาม
ไหนสะพานที่หนึ่งก่อนแล้วค่อยเปลี่ยน ลองมันมีก็ไม่ก็จัดการเลย
ไหลได้สะพาน
ไหลมองสะพานมองเท่าจอด
อืม มันจะลึกบ่
หมูน้ำบ่ลึกเด้ น้ำเขาเพียงเอึกเพียงเอว
ขึ้นรถแล้วมันสิทนลงแสดงบ่อุ้ย
แดงเลยแม่ มันสิตึงมันตัว มันสิแบ่งดอกเดี๋ยวคนละหลายไปเลย
บ่แม่นสิเพิ่นว่า
นี่พี่น้องเดี๋ยวเราเราเบิ่งต้องเก็บบสโต้นะครับเด้อ นี่แหละผลงานเบิดมือแต่เช้าครับ
บ่ได้ทอบ่ได้ทอป้าเต็นมื้อนั้นนำ
<laughs> มือมันกับมันพะโลครับในด่างก็ยังติดเต็มยศ เออซ้ำในด่างเลยทีมือบ่ได้ ก็ยังได้ซ้ำนี่ก็ดีอยู่ครับยังได้ซ้ำนี่ ดีครับ
เอาไปเอาถึงไป ว่ากระโดดเอาใส่หน่ะ
อืม งานที่เขาได้
ตัวคุณก็สั่งมือ
ครับวันนี้เรารอบพิเศษครับรอบแถม รอบแถมรอบพิเศษครับ ทีมงานนำเลิกเรียนน้ำตื้นครับพี่น้องว่าเกิดยังขึ้นในมือนี้
ลำบากใจขนาด
เมื่อเรียนนำบ่บ่ถึงคนเอวครับ ทีมงานนำเลยเขา
บ่ได้คิดก็ล่อนไรแล้วมั้ง มันบ่สมศักดิ์ศรีเลย
อ๋อรอบพิเศษครับพี่น้องครับ
อย่างน้อยๆก็เห็นป้าบ้วนในแหว
แถมให้ แนมมาจากด้านบนมาแต่มันสิเลิกครับลงมาผัดน้ำเพียว
เรื่องนี้ให้ทุ่งมันเขาท่าครับ
แนมมาข้างบนเขาจะ
เราหัวเจี๊ยบ หัวเจ้าหัวขาเจ้า
อ่า ปิดแหละ
กูดังกูดัง
กูดังกูดัง อันนี้เห็นหมองมันเป็นงามๆก็เลยลงมาเบิ่งครับ ถ้ามีป่าบัดไม้ให้จังสิเดี๋ยวมาเฮ็ด
ไปเล่าแนวออก
อันนี้ขน้ำตื้นกันสิกับบริเฮ็ดคือเอาแหละครับถ้ามีป่า
เดี๋ยวทีมงานนานตื่นสิมาจัดให้ กันมีป้าแน่
มันตื่นแห้งโพดครับ อ่ะเดี๋ยวรอเบิ่งครับรอบพิเศษรอบแถมนี่สิเป็นจังได มันสิได้เติมบ่สองสามโตบ่
เขาเอาแหนออกเบิ้งยายจิต
มันต้องมีนะ
เอาแหนออกพอหาเห็น ยามหาเลยเพิ่นสิพ่อป้าหลายๆเอาอย่างเด้
ไปอ่ะคุณไปมัน
มาสุน
เออนั่นละ เอาแหนออกดีๆมันจะสิหาเห็น
น่ะ
นั่น
ไปเขาเกี่ยว บ่ได้เอาหยังมาใส่เด้
โอ้ยกระสั่งก็บ่ได้เอามา
อย่าจับออกมาเด้
ใส่พกใส่พก
เดี๋ยวไปใส่วิธีการงมเอาครับอ่อนจับไว้แล้ว นี่ในมืออ่อนเลยประสูตร เออนี่
นี่
เออ เดี๋ยวตัวขาวเกตัวหนึ่งอยู่นี่นี่ โอ้จับได้สองตัวครับ เอารับประสูตรมาให้เบิ่ง
แก่บ่ได้ก็มีเนาะผ่านที่จะได้
พอดีใส่วิธีการงมเอาครับ นี่ นี่ตัวหนึ่งเลยนี่ตีนอ่อนนี่
ว่ามันทางใน
นี่ต้นส้นตีนนี่ปลายปลายตีนอ่อนนี่ ห่อห่อไว้ตัวเห็นไหม เออ เป็นสองตัวครับ
ไอ้คนที่แก่
อ่อนมัดไว้อุ้มๆไว้อยู่
เดี๋ยวตัวนึงครับ
สามหนึ่งก็บ่
นะนึกว่ากับมีปลากระสูบครับ โอ้
บ่แม่นป้าอีกตัว
กระสูบเลยฮะเออ
ป้าเนี่ย
นี่
เขา ป้าหัวสูด
ปลาสูตรหางนานานี่
เหยียบลงหัวนานเหยียบลง
แหมเคียงเลย
บ่ได้ บ่ได้เอาหญ้าออกพ่อต้นเลยครับพี่น้อง เสียหายอย่างไรยังงงอยู่บ่ได้เอาหญ้าออกพ่อต้นเลย เออมันยังผู้อยู่ดิ
เอ้าผู้เหยียบลงหีต้มลมนี่
บอกเวลาเอาถุงมาใส่ก่อนนี่นี่อุ่นตึกแง่งๆเด้ออุ่น
สามตัว
ได้ละสาม
นั่นแหละ
นี่นี่ก็แล้วแรง
ได้ละสามตัว
งานละสามตัว
อีกตัวหนึ่งฮะ
ติดดังวะตัวสี มันส้นมาทางนี้แล้วฮะตึกตึก
โอ้มันฟูอยู่เว้ย
อืมท่านยำเนาะ
ตัวตัวเด้อคนละสีบาท
นี่แหละตัวมันต่ำนี่ในมือเลยเออนี่
เอาบ่ใครจับปลารุ่นไปเลยเลย
ตัวงามเลย ปลากระสูบครับ นี่แหละตัวมันตึกตึกตึกเถื่อนไป
เดี๋ยวแห่เหยียบไปต่อมันขังเนี่ยไป
ไม้สีพี่ปลากระสูบครับ
มีปลาซุปนี่มันก็สิบ่มีหรือว่า
เห็นว่าอะไรเลยเด้
เอาถุงมา
นี่ข้างหลัง
ข้างหลัง
อ่ะไอ้นี่ครับ
เออ
อ๋อ
เออได้ตัวงามอยู่ตัว
ตัวงามอยู่
โอ้ ขันขันเฮ็ดอันนี้ก็ดีมันเป็นงามกว่านี้
ตำนี้ได้จากสี่หาโต้กับคุ้มอยู่
แต่มันง่าย
ไหลจอกจอก
พี่ต้องง่ายๆ
เฮ็ดเล่นๆ
ก็ก็หุ่นตัว
เราไปจับปลาไว้ในมืออยู่ครับ
ใช่
แต่ตัวหน่อยใส่ถุงก่อน
หมอตัวนี้ใส่ไทยไว้ก่อน
เอาไทยๆเอาใส่ไว้ก่อน มันนะเป็นปลากระสูบแหละมันนะ
สูตรบ่คือจังสีดึกๆกระไต่เป็นปะ
จับกกหางใหญ่ๆแม่นกระสูบรถ
ไทยใหญ่บ่
เอาเลยนะพี่น้อง
เฮ้ยปลาอะไรกูอิ่มดิ พี่พี่ของแท้
มึงตัวนี้ก่อน นี่
ได้ตัวสั่นงามๆ
สุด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 
ตัวงามๆอยู่
หาหกตัวคุ้มแล้วตัว อะไรง่ายๆโอ้
พอคุมแล้วกับซุ่มบ่ได้หลายกว่านั้นได้ยิน
นี่มือข้าง
นั่นในมือ
คันคันแม่นเราเห็นในป่าหญ้านั่นได้หลายกว่านี้
ไปยัง เป็นไปยัง
บ่อันนี้ก่อน
ให้ดูกันดี
ว้าเออกระสูบครับ
ป่าหญ้ามีคนต้อง
ได้หดปลาสลิดหน่อย
เอาไปอย่างละปลาสลิดปลาจิต เจ้าก็เอาเบิดสุไปเนาะเจ้าเนาะ
หากินเนาะแต่
แนวแหลวแรง
อะไรก็แต่ยังงูสิงเสียถึงสิ่งยังเอาเนาะ
ไอ้ นี่กระสูบครับตัวงามเลย ได้ปะนี่ตัว น่ะ
ผู้นั้นแน่ผู้นี้แน่มันก็
ผู้เรียนแนวดีแน่
ก่อยแล้วอันนี้
แม่นดึงป่าหญ้านี่
อันนี้ว่าเบิด
คักกว่านี้
นี่ไอ้ ดึงปัญญาใหญ่กว่านี้
มือกูนี่ เออคืออื่นแล้ว
เอา
นั่น
เอาเลย
แต่ประเด็นรับแต่ลำบากยังไง
ไอ้นี่ตีผู้แล้วอยู่ใกล้เขา
อ่าอยู่กลางแห
อยู่กลางแหนสิเอาโหด
อันนี้อยู่กลางแหครับ ไปยัง
เดี๋ยวก่อนเนี่ยแข็ง
อ่ากระสูบอีกแล้ว
ตัวแข็ง
อะไร
<laughs> นั่นไง
เอาไปเอาไปตัวเอาไปเอาเจ็บ
อันนี้อยู่กลางแหครับต้องไล่ไปก่อน
ตัวแข็ง
กลางแหอีดีล้อเลยดินี่
ไม่ป้านี่แล้ว
ก็แข็ง แสดงว่าปลากระสูบ สามสี่ไล่ถึง
เจ้าบ่เจ้าเช่าเด้อ
ไอ้อู้
ทีมงานน้ำตื้นเลยก็ได้ทำนี้ป้าเดียว
เดี๋ยวมีปลาเดียวเดียวข่อยบ่มัก
มีแต่ปลาแนวเดียวเลยปลากระสูบล้วนๆ
ปลาตัวนี้เขาท่าดีเลย มันตัวงามดี
เราบังคับปลากระสูบตัวใหญ่สำใด
คือกันเบิดลูกลูก
สำเก่า
แล้วก็ดินเดียวกันนั่น
ลูกแม่เดียว
กัน <laughs> ไหนงามกำลังงามเลยเด้
มีแต่ลูกแม่เดียว
<laughs> อันสำนี้กำลังงาม
บัดนี้เขาสะพานทอมันใช่ดอกมันบางหันไม่ทอเดียวทอสองร้อย
มีแต่ลูกแม่เดียว
นี่
มีแต่ลูกแม่เดียว
กระสูบครับ
เรื่องว่า
กระสูบจุด
มีแต่ลูกแม่เดียว โอ้บุญแม่ดอกไก่ข้าแม่ตายสำนี
ปล่อยสู้ตัวเก่งตัวนึงอยู่เจ้าก็บ่เอา
เอาของเราตัวนี้เพิ่นเอาปลาอีหยัง
มันเดียวกันนี่แหละมีเป้าเนี่ยทำมันก็ได้
<laughs> อย่าเป็นปลากระสูบอีกคือเก่า
ลูกบ่ชีวิตบ่
ไว้สูตรเขาหล่ะ
ปลาสูบคือเก่าฮะ
พักพักพัก
โอ้ย
ไม่ได้ปัดออก
นี่ โอ้ยปลายังปลายังปลาไทยปลาสูโอ้ปลาสูดีเหรอ ตัวนี้ตัวงามนี่นี่ ตัวนี้อุ่นตัวงามนี่นี่มาเมานี่
เอาอะไร
นี่ยังทั้งพี่เฮ้ย
ใส่ที่แหเขาที่เขาจับ
นะ
มันตึกตักนะ
ป้าหิวขึ้นอยู่นี่
นี่เลยตัวงามงาม
โอ้ตัวสูตัวนี้เป็นใหญ่กุม
เออให้มันใหญ่กว่าหมูไหมมา
เฮ้ยได้
ที่แหใส่ว่า
มันยังจะรอดอยู่เนาะ
ไหลมาหามืออุ่นพอดี
อืม
แล้วมันจะได้มอนิตดี
ที่เหตุเด็กว่าให้เอ้า
เออ สองคนนะครับได้เพิ่นเอาคนละตัวเลย มีแต่ปลากระสูบล้วนๆนี่แหละสิถึงเผาแห้แล้ว
ก็สิได้พอกิโลละ
แต่ตัวนี้งามเลยอุ่นจับมันเป็นเต็มเต็มมืออยู่
เกินโลอยู่
ในโลอยู่ไหนนี่กินบนลูกเตี้ยก็ได้
เฮ็ดเอาง่ายๆบ่สิเป็นโลอีที ไอ้ นี่มันตัวงามยังวะ
เสียงกับปั้นได้พูด
นี่ โอ้โหนี่งาม ว้า
มันคือจะมีแต่สูตรเถอะวะ
อืมเจ้าขีดแตกอืมพระสุนดิ
ได้
ไอ้ลุงยกมั้ง โอ้ มันไม่เล่นๆแล้วนี่
โลแล้ว
อันนี้ของเทียมครับพี่น้องรอบเทียมเออรอบเทียม
เนี่ยของเตรียม
แต่ว่าคนที่เที่ยนี่ก็ได้ที่เที่ยนดิ
คันว่ามันบ่ได้หลายวันนั้นให้ข่อยผู้เดียวข่อยก็เอาส่ำนั้น
เอาตีพวกพวกขึ้นแห่ ว่าผมขอเฮ็ดได้เด้อ
ตอนนี้เพิ่นเก็บได้ครับเด้อ กะสิได้ประมาณนี้แหละ อ่า
ก็เลย
นี่เบิ่งป้าเต้าครับไว้แน่เห็นบ่
เปิดมันไม่เตี้ย
อี กระสุบล้วนๆครับ นี่ว่านแถมเต้า
แจกฝากห้องเลย
เฮ็ดวันเล็กๆเบิ่ง
เป็นดังบุญ
เป็นครับเป็นไง มีแต่ปลากระสูบแบบมีแต่ต้มงามเลย โอเคตอนนี้เพิ่นกำลังเมียนแฮ
จะบ่ลากให้ไปบ่ เอาไปหยังเงินจังเงินบ่
บ่เห็นหน้าพ่อเดียวเลย
เอาอันนี้
อืม
นะครับพี่น้องกินของกันครับพี่น้องครับ
มากินข้าวกับจีจวดในกันพี่น้องเออ
บัดได้กะจี้จวบละ
มื้อนี้ได้เมนูเดียวมื้อนี้
มื้อนี้ก็ประมาณเท่าไรดอกแต่ว่าแห่ง
มันบ่ทันแล้วอยู่
อืม
ปิดก่อนจะค่อยคิดจะค่อย
ไป เอาอีกอยู่จากเทือ
อีกเตือ
มันบ่ทันได้พอสิแล้วแรง อืม
มันท่านได้ขายเดี๋ยวแรกมันท่านได้ขาย
บ่ขายถึงว่ามาเห็นหยังกูสิว่าอีกอ่ะ
บ่ทันได้ค่าน้ำมัน
เข้าเลย
อืมสอนเหลือสามคน
น้อยๆให้บอล
เอาน้อยๆเพิ่งลองเขา
ตัวบ่กินเหรอตัวบ่กินป้าอยู่วัดตัวบ่กินตัวพอได้ป้า
มันนี้เอาปลาใหญ่จีเลย ก็เลยเหนือหลาย
อีหยังเฮียบวชแล้วจี นี่มันมันบ่ตรวจเจ้าเห็นบ่ จีป้าแนวนี้เนาะ
ต้มเลยจ้ะ
ต้องพอได้หน่อยเนาะ
มันบ่ขมมันมีขี้มัน
เออต้มเลย
อืม
เราบ่อยากตำรวจจับในป้าหาคุณแง่ได้ หาไทยหยิบแง่
จับเลย
เมื่อได้หลายมันบ่ได้กินข้าวอยู่ป่าเด้ ได้ซ้ำนี่แหละมันจะได้กินข้าวอยู่ห้วย
นี่เอาเอาแหตีไปนำแต่ว่าไปเอาหน่อย
อะไรขุดมากับผมมากินแค่
ก่อนนี่แห
เอาจับปั๊บ เอาไปลงเขาเห็นเขาจับเลย เอาเลยจับ เอา
คู่ข้องมันบ่มันบ่
สะพานบ่วะ
อ๋อ บ่เป็นตะเลียน
อ่าเดี๋ยวมาคุยกัน
ไปมองมองมองคู่ตัวโตแล้วมันมันปลามันเป็นปลา
ตอนนี้ ได้หรอกเก่า ได้ไปถึงบ้าน
หมากย่างมาเดี๋ยวมากินปนเลย มันหล่นลงมา
แม่มาที่กวกสิ
หมอสลีมาหมันนี่หมอสลี
แม่มาที่กวกนะ
ครับพี่น้องครับถ้าพี่น้องอยากหารายได้เสริมนะครับเล่นเกมอยู่บ้านครับเล่นง่ายได้เงินจริงนะครับพี่น้องก็สามารถแอดไปที่คลิปอ่นเอาขึ้นให้เบิ่งนะครับเด้อพี่น้องเด้อก็ลองแอดไปเล่นกันครับพี่น้องเล่นง่ายได้เงินจริงครับ
แอดสโบหนึ่งสี่เก้าเล่นเกมได้เงินจริง สนใจแอดไลน์ไปที่แอดสโบหนึ่งสี่เก้าแอดนะ